สวัสดีค่ะ เจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะ ในช่อง Keetar Studio ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับต้าด้วยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ เปิดมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็ถือว่าเป็นคลิป แรกเลยนะคะที่มาส่งมอบความสุขให้กับทุกๆท่านนะคะ ก่อนอื่นนะคะต้าก็ต้องขออวยพรปีใหม่ให้กับพี่ๆ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกอย่างนะคะ วันนี้นะคะต้าก็มี นะคะมา present นะคะมาบอกให้กับพี่ๆเพื่อนทุกคนนะคะ ที่กำลังติดตามนะคะกำลังเครียดนะคะกับไวรัสโควิดอยู่นะคะ วันนี้นะคะก็ถามว่าที่นี่เครียดไหมก็ไม่ต่างกันกับจากที่ไทยเลยนะคะ อยู่ที่อิตาลีนะคะ ก็หลังจากปีใหม่มานะคะ ก็ฝนตกทุกวันเลยนะคะ ไม่สามารถที่จะออกไปเดินเล่นนะคะ ออกไปบรรยากาศมันไม่เอื้ออำนวยนะคะ เพราะว่าฝนตกแล้วอากาศมันก็หนาวด้วยนะคะ ก็ดีที่ร่มนะคะ ไม่มีหิมะนะคะ ถ้ามีก็จะอยู่ทางเหนือของอิตาลีนะคะ ที่ที่นี่นะคะก็ ก็แค่อากาศอุณหภูมิลดลงนะคะ ก็อากาศเย็นนะคะ มันจะเย็นแบบเย็นเยือกนะคะ ไม่เหมือนบ้านเราบ้านเรามันจะเย็นแบบเย็นแบบแห้งๆเนาะ ที่นี่มันเย็นแบบ humid เย็นแบบมี มีแบบ อะไรมีหมอกมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยทำให้อากาศเย็นกว่าเดิมนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะก็เลยจะมา โชว์อพาร์ตเมนต์ที่ต้าอยู่นะคะ ให้กับทุกคนได้รู้ว่าต้าอยู่ยังไงนะคะ มีความเป็นอยู่ยังไงนะคะ ห้องเป็นยังไงนะคะ ก็ทีนี้นะคะ คลิปนี้ไม่ได้มาโอ้อวดอะไรนะคะ ก็คือต้าก็อยู่แบบปกติธรรมดานะคะ ก็เป็นห้องธรรมดานะคะ ไม่ได้หรูหราอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูนะคะ แล้วก็จะสอนเป็นภาษาอิตาเลียนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ มุมนี้นะคะก็จะเป็นมุมจากหน้าต่างนะคะ จากห้องตาลงไปนะคะ ที่เราเห็นตรงโน้นนะคะ ก็จะเป็นโบสถ์นะคะ ตาเคยถ่ายวิดีโอให้ดูหลายรอบแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโบสถ์ที่จอดรถข้างล่างนะคะ ตรงนี้จะ เห็นไหมคะ ที่เพื่อนๆเห็นที่ถังขยะนะคะเขาจะมีแบ่งแยกให้นะคะ มี พลาสติกนะคะต่างๆ โอเค เดี๋ยวเรามาชมห้องกันเลยนะคะ ก็ไม่ได้ <laughs> หรูหราอะไรนะคะ ก็ ถ้ามันรกก็ขออภัยด้วยนะคะ อันนี้ก็คือ เป็นโซฟานะคะ ข้าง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 ล่างนะคะ ก็จะมีทีวีนะคะ ก็จะมีที่นอนข้างบนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ ปกติต้าก็จะถ่ายในห้องครัว อ่ะ ขออภัยในความมืด โอเค ตรงนี้ยังไม่เก็บนะคะ ต้องขออภัยด้วย อันนี้ก็จะเป็นเอกสารของ ของแฟนนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องนึงนะคะก็จะเป็นห้องนอนนะคะก็ให้เพื่อนๆดูแค่นี้นะคะมันมัน ไม่ไม่ <laughs> มันก็จะมีตรงนี้นะคะเอกสารเยอะก็เดี๋ยวไม่ถ่ายดีกว่านะคะตรงนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของนะคะ และก็จะมีอีกห้องนอนห้องนึงตรงนี้นะคะอันนี้ไม่ได้อยู่นะคะอยู่สองคนมีห้องนอนสามห้อง นะคะอันนี้ก็จะดูดีหน่อยนะคะเพราะว่าห้องนี้ก็จะ ไว้ให้แขก โอเคมันก็จะมีตู้เสื้อผ้านะคะเก็บ ตรงนี้ นะคะ ก็จะเป็นห้องเตียงธรรมดาส่วนอีกสองห้องก็จะเป็นเตียงแบบต้องขึ้นไปข้างบนนะคะมีบันไดขึ้นไป โอเคห้องน้ำนะคะห้องน้ำอ่ะเดี๋ยวเปิดไฟ ห้องน้ำนะคะ โอเค ห้องน้ำนะคะก็ปกตินะคะ โอเค แล้วก็ จะเป็นห้องครัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะที่ จะ รกๆหน่อยนะคะมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะก็เป็นห้องครัวก็จะมีที่ ล้างจานนะคะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องล้างจานนะคะก็จะมีซิงค์แค่อันเดียวนะคะแล้วก็จะมีอุปกรณ์แล้วก็จะมีเตาแก๊สนะคะแล้วก็ เตาอบ นะคะ ดูที่ที่ดูด ที่ดูดควันของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะด้านบนก็จะมี ไมโครเวฟนะคะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องปิ้งขนมปังอันนี้หม้อหุงข้าว ด้านบนก็จะเป็นจานต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช้อน นะคะ ตอนนี้เวลานะคะ สิบเอ็ดนาฬิกาคือตอนเช้านะคะ ส่วนตู้เย็นของเรานะคะ <laughs> มันจะมีอะไรเนี่ย โอเคไม่ถ่ายดีกว่า <laughs> มีมีหลายอย่างนะคะ ค่ะ ค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะก็พาไปดูห้องต่างๆแล้วนะคะก็ไม่ได้หรูหราอะไรมากมายแต่ว่าก็อยู่อย่างสบายนะคะก็คือเราไม่ได้เช่าเนาะก็เป็นเป็นอพาร์ตเมนต์ของแฟนนะคะก็ไม่ได้เช่าถ้าคนที่เช่านะคะสำหรับค่าเช่าห้องพักนะคะก็คือเป็นอพาร์ตเมนต์แบบนี้นะคะที่ที่อยู่อยู่แบบนี้นะคะก็ราคานะคะแล้วแต่นะแล้วแต่ที่นะคะอยู่ที่ อุปกรณ์ภายในอพาร์ตเมนต์นะคะถ้าทั่วไปที่ต้าถามเพื่อนนะคะที่ที่ไปโรงเรียนด้วยกันนะคะก็แล้วแต่นะคะแปดร้อยยูโรนะคะ หนึ่งพัน หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสองร้อย แล้วแต่นะคะว่าความกว้างความใหญ่ของห้องว่าภายในห้องเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะถ้า ประมาณ การในห้องนี้ก็ประมาณเกือบ พันห้าร้อย นะคะถ้าถ้ารวมรวมทั้งหมดนะคะ พันห้าร้อย เกือบ สองพัน เพราะว่ามันมีสามห้องนอนนะคะสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแล้วก็หนึ่งห้องครัวนะคะก็มีอุปกรณ์อะไรทุกอย่างเลยนะคะแต่ทีนี้ตรงนี้ตามไม่ได้เช่านะคะก็เป็นของแฟนนะคะแฟนไม่ได้เช่านะคะปกติคนส่วนมากที่นี่นะคะเขาก็จะเช่าอยู่นะคะอพาร์ตเมนต์เช่าอยู่แล้วแต่ว่าราคาไม่เหมือนกันแล้วก็อยู่ที่โซนที่อยู่ด้วยนะคะถ้าโซนใจตัวโรมนะคะใจใจกลางเลยนะคะใจกลางไอเศรษฐกิจนะคะมันก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะคะห้องอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะคะอาจจะ ค่ะต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะเมื่อกี้ก็มีคนมานะคะก็ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็หวังว่านะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่คิดที่จะมาอยู่ที่นี่นะคะก็มีความเป็นอยู่ยังไงนะคะแล้วก็อยู่แบบไหนนะคะซึ่งก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ